มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวโซเชียลเผยคลิปสมปองเจ๊ติ๋มหลังสงสัยความสัมพันธ์ มองจากดาวอังคารก็รู้ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะคะ ระหว่างเจ๊ติ๋มทีวีพูกับนายสมปอง หลังเทรวด3รายการ พร้อมเผยเรื่องหนี้10ล้าน เกิดจากการซื้อที่ส่วนตัว เรื่องดื่มหรือผู้หญิง ธุรกิจสีเทาเป็นประเด็นขึ้นมาหลังมีข่าว ทิดสมปอง สมปองนครไทยสงฆ์เทรายการช่องเจ๊ติ๋มทีวีพู3รายการรวด ทั้งที่เพิ่งจะมีการโฆษณาไปได้ไม่นานค่ะ ล่าสุดทางด้านเจ๊ติ๋มนะคะ นางพันธิพาสกุลชัย ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงเรื่องนี้ โดยระบุว่าทั้งหมดเป็นเพราะว่าเรื่องเงินตัวเดียว เผยกลับติดหนี้10ล้าน เพราะว่าซื้อที่ส่วนตัวเล่นเอาอึ้งกันไปเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าติดหนี้เพราะว่าเอาเงินไปช่วยเด็กๆค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 65 นายสมปองนครไทยสงฆ์ได้ไลฟ์ในเพจ Facebook แฟนเพจสมปองนครไทยสงฆ์นะคะ โดยชี้แจงเป็นประเด็นดังนี้ค่ะ เรื่องเข้าไปอยู่ที่บ้านพัก แล้วก็พักอาศัยของเจ๊ติ๋มทีวีพูได้มีการคุยกันตั้งแต่ตอนที่ยังบวชและเข้าไปดูภายในบ้าน รู้สึกโชคดีที่มีที่อยู่ ซึ่งได้พูดคุยกันยืนยันว่าไม่ได้ขอ และมีการเสนอมา โดยต้องขอขอบคุณ แม้ว่าจะอยู่ได้เพียง1เดือนเท่านั้น เรื่องเสื้อผ้า 80,000 กว่าตอนไปซื้อก็ไม่รู้ราคา อะไรถูกอะไรแพง ส่วนตัวใส่อะไรก็ได้ วันที่ไปซื้อแล้วก็สะดวกจะซื้อให้เลย ซึ่งมีการเลือกให้ยืนยันว่าไม่รู้ราคา ซึ่งที่ทราบว่ามีส่วนลดให้ และตนเองก็มีการไลฟ์ในเพจ ส่วนตัวใส่อะไรก็ได้ ถ้าให้เลือกขอใส่เสื้อฟุตบอล แต่ก็ขอขอบคุณสำหรับเรื่องนี้ เรื่องหนี้สินที่สมปองยืนยันพร้อมรับผิดชอบ แล้วก็ใช้หนี้ เราทำงานหนักเพื่อหาเงินไปใช้หนี้ก้อนใหญ่ ตนจะไม่ให้ใครมาใช้หนี้ให้ เพราะอยากทำงานใช้หนี้เอง ล่าสุดนะคะ ชาวโซเชียลได้เผยคลิปของเจ๊ติ๋มกับทิดสมปอง โดยโพสต์ข้อความระบุว่ามองจากดาวอังคารก็รู้ เจ๊แกออกตัวแรงไปหน่อย ชาวโซเชียลนะคะ เผยคลิปสมปองเจ๊ติ๋มหลังสงสัยความสัมพันธ์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ คลิปดังกล่าวไม่ได้เผยหน้าของสาวในคลิป อาจจะไม่ใช่เจ๊ติ๋มก็เป็นได้ค่ะ และนี่คือภาพในคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ